18 ปีนะบัตรประชาชนยังเป็นเด็กชายใช่ไหมแม่ชื่อเราเลยเหรอโอ้โห
ซื้อรถให้ลูกชาย
ดีใจมากครับ
อายุ 18 ปีเป็นไงเฉกทุกกฎเกณฑ์ Civic ครับตัวนี้ออกใหม่ประมาณ8 กับ 9 แสนนะ กระหน่ำไปให้ลูกค้าเหลือ 50 กว่าปะแล้วแต่พี่เลยจะไปเสียเงินเป็นแสนผ่อนเป็นหมื่นหรือมาหาปอครับแบงค์10ใบเดียวผ่อนหลักพันอันนี้ออกเป็นชื่อใคร ชื่อเราเลยเหรอโอ้โหเราขอสัมภาษณ์หน่อยนะอันนี้มาจากไหนครับ
มาจากบ้านหนองทุ่มครับผม
บ้านหนองทุ่มนะอันนี้เราเป็นลูกครึ่งไหม
ใช่ครับ
พ่อเป็น
เป็นฝรั่งครับ
แม่
แม่เป็นคนไทยนี่ครับแม่
อ๋อมาแม่มานี่ดู
ซื้อรถให้ลูกชาย
ใช่ครับ
รู้สึกไงบ้างวันนี้
ดีใจมากครับ
แล้วเหมือนที่บอกนะฮะเคสนี้ซื้อสดเลยนะฮะไม่ผ่อนเลยนะครับถามว่าคุ้มไหมไปออกใหม่นี้กำเงินมาประมาณ600,000นี่น่าจะได้ซิตี้ตัวโลนะพอมาหาป๊อปได้เลยครับ
Civic ครับผม
ตามโจทย์ไหม
ตามโจทย์ครับ
ถ้าคิดว่าไปออกใหม่นี้ได้
ไม่ได้ไม่ได้แน่นอนครับ
ไหม อ๋อ โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมาก
ครับ
นะครับผมครับก็คันนี้นะครับลูกค้าเนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ยเป็นน้องเนาะ18 ปีเนาะบัตรประชาชนยังเป็นเด็กชายใช่ไหมแม่ใช่ไหมนะครับให้น้องอุ่นใจซื้อรถผมไปตอนแรกไม่มีประกันเลยนะว่าน้องเขาซื้อถูกมาก500,000 กว่า นะพอหลักพันอ่ะไม่เป็นไรนะฮะก็ผมก็แถมตัวดูแลฉุกเฉินให้อีก1 ปีใครอยากได้งี้นะฮะโดยเฉพาะเด็กๆหนูนาชอบนะโทรมาที่เบอร์
087-770-4246 นะคะ หรือ add ไลน์ได้ที่ @111A
ขอบคุณมากครับ